สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ได้พูดกับพี่ๆน้องอย่างชัดเจนว่า เรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราแพ้ในการเลือกตั้ง คุณเศรษฐาก็เช่นเดียวกัน นะครับว่าเราต้องยอมรับตัวเองว่าเราแพ้ในการเลือกตั้ง141เสียงเนี่ย แต่ยอมรับอย่างไรที่จะก้าวต่อไปให้ได้
วันนี้ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งวัน หลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนของการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยค่ะ เราทุ่มเททั้งทรัพยากร หยาดเหงื่อและแรงกาย นำเสนอนโยบายที่ดีเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ จึงนำไปสู่การจัดสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ หลังจากผ่านศึกเลือกตั้ง เรามีหลายสิ่งที่ต้องทบทวน และมีหลายอย่างที่ต้องร่วมยินดีค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานสัมมนาพร้อมทั้งวงการประชุมในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณท่านโฆษกครับ พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้พรรคเพื่อไทยเราเองนะครับเราได้เชิญ สมาชิกพรรคของเรานะครับที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับทั้งระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อนะครับ ทุกเขตนะครับแล้วก็ระบบบัญชีรายชื่อด้วยเข้ามาร่วมพบปะพูดคุยนะครับเราใช้ชื่อเป็นการสัมมนา นะครับ เราใช้ หัวเรื่องว่า ประสาน กำลังใจ ก้าวเดินต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พรรคเองมีวัตถุประสงค์ที่จะ เรื่องแรกสุดก็คือมา ให้กำลังใจและขอบคุณ บรรดาผู้สมัครนะครับทั้งระบบเขตระบบบัญชีรายชื่อและผู้สนับสนุนของพรรคเราในการทำหน้าที่ ซึ่งพรรคเองก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่งนะครับแม้ผลการเลือกตั้งจะออกมาว่าเรา ได้ลำดับที่2นะครับ เราก็ยัง ชื่นชม ผู้สมัครของเราที่ หลายเขตนะครับหลายพื้นที่ทำงานอย่างหนักนะครับทำงานอย่างหนัก แม้จะไม่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็ไม่ได้ถือเป็น เรื่องที่เลวร้ายอะไรก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ดีใจสำหรับคนที่ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชน และให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับโอกาส นะครับนั่นเป็นเรื่องแรกสุดนะครับเป็นการให้กำลังใจเรื่องที่สองครับ ใน การจัดประชุมสัมมนาวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่จะต้องนำ เรียน ทิศทางนะครับ การทำงานของพรรค นะครับ ทิศทางที่เราจะก้าวต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนเราจะต้องทำอะไร ก็จะได้มีการนำเรียนชี้แจงกับผู้เข้าร่วมสัมมนาไป รวมทั้งสถานะขณะนี้นะครับว่าเพื่อไทยเรากำลังทำอะไรอยู่ก็จะเป็นการชี้แจงซึ่ง ทางท่านรองหัวหน้าพรรค นะครับพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเป็นผู้ได้นำเสนอไป แล้วก็เป็นภารกิจที่ พี่ๆน้องๆเราจะต้องทำร่วมกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานในฐานะที่เราจะเป็น พรรคร่วมรัฐบาลงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับงานในการที่จะดูแลพื้นที่ต่อเนื่อง นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราได้พบปะพูดคุยกัน เรื่องที่3ผมเองได้เน้นย้ำนะครับเรื่องของการประเมินผลการเลือกตั้ง ได้เสนอต่อที่ประชุมไปนะครับว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราจะมีการประเมินผลการเลือกตั้ง ซึ่งขณะนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับเรามีตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้มีท่านนพดลปัทมะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ มีทีมของเราที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดทั้งหมดว่ากระบวนการนะครับวิธีการ ในการประมวลผลควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนภายในพรรคหรือคนนอกพรรคนะครับ ทีมนี้ก็จะเป็นคนเริ่มดำเนินการ ส่วนของบรรดาผู้สมัครเนี่ยเราก็ได้ปรึกษาหารือและมอบภารกิจไปว่า ในแต่ละเขตนะครับผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายชื่อด้วยนะครับต้องไปช่วยประเมินตนเอง นะครับในเขตเลือกตั้ง ว่าตัวเองมี จุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร วิกฤตโอกาสนะครับคู่แข่งขันเป็นอย่างไรและก็ประเมิน บริบทของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของ ความคิดความเห็นของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไร นะครับอันนี้เป็นมอบภารกิจเป็นการบ้านไปทุกท่านให้ไปทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ได้นำเป็นข้อมูลนำเข้า ในการที่จะจัดประชุมสัมมนาต่อไปเพื่อระดมความเห็นนะครับเราให้ความสำคัญกับพื้นที่ และเรื่องที่2เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับส่วนกลางว่าส่วนกลางเองฐานะที่เป็นแกนกลางในการบริหารจัดการนะเอื้ออำนวยต่อการ ลงทำงานเนี่ยเราก็ยินดีให้พื้นที่นะครับเป็นผู้ประเมินมาอย่างส่วนกลางได้ด้วยวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งมาอย่างส่วนกลางได้ด้วยนะครับ โดยที่เราตั้งเข็มมุ่งว่าเราจะไม่ชี้หน้าด่ากัน เราจะ มาร่วมงานกันทำ โดยอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ แต่จะไม่โทษว่าใครผิดใครถูกอย่างไร เข็มมุ่งเราต้องการที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับนะครับมาจัดทำเพื่อเป็นการก้าวเดินต่อไป นะครับที่เราจะประสานใจกำลังใจกันเนี่ยเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปเรามุ่งนะครับเรามุ่งหวังอย่างยิ่งว่าเราอยากจะเป็นสถาบันการเมือง ที่อยู่เคียงคู่กับพี่น้องประชาชน อันนี้คือสิ่งที่ได้ มอบหมายได้พูดคุยกับ พี่ๆน้องๆที่มาเข้าร่วมประชุมสัมมนาวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดส่วนอื่นนะก็เป็นส่วนที่ท่านเลขาได้กรุณาได้นำเสนอกับ ทางพี่ๆน้องๆที่เข้าร่วมสัมมนาผมอยากจะขออนุญาตให้ท่านเลขาได้พูดในรายละเอียดส่วนนั้นนะครับ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญนายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะฮะ บรรยากาศของการสัมมนาการประชุมในวันนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ แล้วก็เป็นไปด้วยบรรยากาศของการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับในการต่อสู้ ซึ่งทุกท่านเนี่ยได้ทำงานอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็ได้เข้าร่วมประชุม นะครับผู้สมัครสส ทั้งระบบเขตเลือกตั้งและระบบบัญชีรายชื่อนะครับก็ได้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดและแกนนำของพรรค นะครับก็บรรยากาศนั้นก็ เป็นการเราไม่มีการตำหนิใครนะครับ เราเป็นการให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้เราใช้คำว่าประสานกำลังใจ เดินหน้าต่อไปเพื่อประชาชน นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับในส่วนของผมเองนั้นประกอบไปด้วย2ส่วน นะครับส่วนที่1นะครับผมได้ให้นโยบายผู้สมัคร ว่าสำหรับผู้สมัครที่ได้รับการเลือกตั้ง และผู้สมัครที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งก็ตามนะครับจะต้องมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้นะครับเรื่องแรก กรณีที่ อยู่ระหว่างการยังไม่ประกาศผลการเลือกตั้งนะครับอาจจะมีเรื่องที่ มีการร้องเรียนในเรื่องการทุจริตการเลือกตั้งนะครับ ประเด็นต่างๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยได้ไปร้องฝ่ายอื่น หรือฝ่ายอื่นเนี่ยพรรคอื่นมาร้องพรรคเพื่อไทยเนี่ยวันนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครทุกท่านนะครับในการที่จะไปชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็จะมีทีมงานที่ทำอยู่นะครับไม่ว่าฝ่ายกฎหมายหรือทีมงานปราบโกง ที่เราได้ตั้งมาก่อนหน้านี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับ เรื่องที่สองที่ได้บอกไปยังผู้สมัครก็คือว่าการยื่นบัญชีค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นนะครับว่าผู้สมัคร ทุกคนเนี่ย 400 เขตต้องยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งกกต.ได้กำหนดวงเงินเอาไว้ นะครับภายใน 90 วัน นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราได้ติงแล้วก็ให้ผู้สมัครได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เราได้แนะนำ ให้ฝ่ายบัญชีของ ผู้สมัครสสทุกท่านนี่ได้มาทำความเข้าใจ รายละเอียดกับพรรคนะครับสุดท้ายนะครับในกรณีที่ มีการรับรองผลการเลือกตั้ง โดยกกต.รับรองสสของพรรคเพื่อไทยแล้ว เราก็ได้ให้ผู้สมัครนั้นได้เตรียมความพร้อมในการยื่นบัญชีทรัพย์สิน นะครับที่ต้องแสดงต่อปปช.ทรัพย์สินและหนี้สินนะครับให้เป็นไปตามที่ กฎหมายกำหนดนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราให้ ทุกคนนี้ได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติส่วนในเรื่องการ พูดคุยกันวันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นเพิ่มเติมที่ ได้ฝากข้อคิดในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีประเด็นหลักอยู่ 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่1นะครับ เรื่องนโยบาย พรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเป็นนโยบายที่มีประโยชน์และเราก็มีความมุ่งหวังนะครับในเบื้องต้นที่เราได้เสนอนโยบาย ออกสู่พี่น้องประชาชนเรื่องกระแสการเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องการลงพื้นที่การเลือกตั้งของสส ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งแล้วนะครับเราได้เน้นให้สสทุกคน ที่ได้รับการเลือกตั้งและผู้สมัครที่ไม่ได้รับการเลือกตั้งนี่ได้ลงพื้นที่ อย่างต่อเนื่องต่อนะครับอย่าได้ท้อถอย นะครับแล้วก็ได้ให้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชน อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เนื่องจากว่าจุดแข็งประการหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า พรรคเพื่อไทยนี่เป็นพรรคการเมืองที่มีบุคลากรผู้สมัครเนี่ย ได้ลงพื้นที่สัมผัสพี่น้องประชาชนเพื่อเอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ได้เข้ามาแจ้งมาบอกอย่างพรรคเอาไปแก้ไขปัญหาในอนาคตนะครับ เรายังมีความมุ่งมั่นว่าเรื่องดังกล่าวยังมีความจำเป็นอยู่นะครับสังเกตดูในหลายพื้นที่นะครับ ที่เราได้ลงพื้นที่อย่างหนักเนี่ย นะครับเราก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง แล้วก็ ครั้งนี้ พรรคก็จะมีนโยบายให้ผู้แทนหรือ ผู้ที่พลาดการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ต่อนะครับ เรื่องที่สองเราได้ตั้งข้อสังเกตวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า กระแสโซเชียลมีเดียมีผลอย่างยิ่ง ในระดับที่มีนัยยะส่งผลต่อการเลือกตั้งนะครับ วันนี้มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ย ในประเทศไทยนี่ทั้งหมด 55 ล้านคน ไม่ว่าจะเป็นTikTok นี่ 30 ล้านนะครับ YouTube นี่ 38 Line นี่ผมว่าแตะไป 40-50 ล้านไปแล้วนะครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มีอย่างค่อนข้างที่จะเข้าถึงโดยตรงนะครับ พรรคก็ได้ให้ความสำคัญและตั้งเป็นข้อสังเกตไว้บอกว่า โซเชียลมีเดียในโครงสร้างพื้นฐานของโซเชียลมีเดียที่มีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok Instagram หรือ Twitter ต่างๆเนี่ย นะครับในเรื่องนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็ในอนาคตนั้นเนี่ย เทคโนโลยี AI ก็ดีเทคโนโลยี I.O. ก็ดีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆที่ประกอบเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่พรรค คิดว่าได้บอกผู้สมัครและให้ความสำคัญนะครับ ประการที่3นะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย เราเชื่อว่าอุดมการณ์ทางด้านการเมือง ฝั่งประชาธิปไตยยังมีความสำคัญอยู่ นะครับเพราะว่าผลการเลือกตั้งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพรรคการเมืองอยู่ฝั่งประชาธิปไตยนั้นนะครับได้เสียง ซีกที่รวมกันแล้วเนี่ย ได้คะแนนเกินกว่ากึ่งหนึ่งมากไป 70% โดยประมาณ 60-70% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุดมการณ์การเมืองเป็นเรื่องสำคัญ เราได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องหนึ่งก็คือว่าสสที่ได้ย้าย จากฝั่งประชาธิปไตยไปยังฝั่งที่เรียกว่าสืบทอดอำนาจหรือพูดว่าฝั่งเผด็จการก็ตามนะครับถ้าย้ายไปลักษณะแบบนี้เนี่ย ผู้ที่ไปสมัครในนามพรรคอื่นเนี่ยผมยกตัวอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะเห็นได้ชัดนะครับพรรคเพื่อไทยมีการย้ายออกไปนี่ประมาณ10 กว่าท่านนะครับ แล้วก็ตกบทนะครับแล้วรอดมาเนี่ยรอดมาก็แบบบุดหวิดแค่ท่านสองท่านเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์สำหรับ นักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ในคราวหน้านี้ นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ส่งผลอย่างยิ่งว่าเขาไม่เอา นะครับพี่น้องประชาชนนี่ลงโทษนะครับ สุดท้ายนะครับ เรามองไกลไปถึงสมรภูมิการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับ มันจะเกิดขึ้นอีก4 ปีหรืออีกอานาทีใดไม่ทราบนะครับแต่เราถือว่าการเลือกตั้งในครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องโซเชียลมีเดีย ยังเป็นสมรภูมิที่มีการต่อสู้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าผมเชื่อว่าทุกพรรคเนี่ย ทุกพรรคการเมืองได้มาพัฒนาระบบ ได้มาปรับปรุงเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆของตนเองนะครับ ในช่วงที่เวลาที่หลังจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ คงได้เห็นสิ่งต่างๆได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ และผมเชื่อว่านะครับสุดท้าย พรรคเพื่อไทยนี่มีความเป็นสถาบันการเมืองไปแล้วนะครับเป็นมาตั้งนานแล้ว เราก่อตั้งพรรคนี้มาตั้งแต่ปี 2543 นะครับการเลือกตั้ง 2544 จนมาถึงวันนี้นะครับย่อมพิสูจน์แล้วว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีจุดยืนที่มั่นคง ในระบอบประชาธิปไตยนะครับแม้กระแสลม แม้คลื่นแม้อะไรต่างๆจะพัดเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่เรายังยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนโดยตลอดนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียว
พี่น้องสื่อมวลชนมี
ขออนุญาตนิดเดียว
ค่ะ
ก่อนที่พี่น้องจะมีคำถามผมขออนุญาตจุดสำคัญที่ขออนุญาตเก็บไว้มา นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ก็คือว่าการก้าวต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ได้ รับคำยืนยัน จากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้งสองท่านนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรได้พูดกับ พี่ๆน้องอย่างชัดเจนว่า เรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราแพ้ในการเลือกตั้ง คุณเศรษฐาก็เช่นเดียวกัน นะครับว่าเราต้องยอมรับตัวเองว่าเราแพ้ในการเลือกตั้ง141เสียงเนี่ย แต่ยอมรับอย่างไรที่จะก้าวต่อไปให้ได้ คุณแพทองธารก็ พูดชัดเจนครับว่าการแพ้เลือกตั้งไม่ใช่เป็นการล่มสลาย มันอาจจะเป็นแรงผลักสำคัญให้พวกเราดำรงคงอยู่อย่างเข้มแข็งต่อไปแล้วพรรคเองครับพร้อมนะครับที่จะเดินหน้าที่จะสนับสนุนการทำหน้าที่ของพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ให้ได้มี ศักยภาพมีความสามารถในการที่จะทำหน้าที่ได้ดีให้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ได้ นำเสนอกับพี่ๆน้องๆซึ่งเป็นพลังใจก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องจากพี่ๆน้องๆครับว่าเราจะต้องช่วยกัน คุณเศรษฐาเองได้ พูดถึงภารกิจที่จะต้องทำต่อนะครับในการ ขออนุญาตที่จะใช้ภาษาอังกฤษคือ disrupt พรรค นะครับ พรรคจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปรับรูปแบบอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเรื่องของ สัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น rebrand restructure อะไรต่างๆนะครับ ก็เริ่มมีคณะทำงานที่จะพูดคุยกัน ว่าเราจะ มีแนวทางจะทำเรื่องพวกนี้อย่างไรอันนี้คือจุดที่เรากำลังเริ่มทำหลังจากที่เราได้รับผลการประเมินมาจากทุกภาคส่วนนะครับข้อสรุปจากการประเมินนั้นก็จะเป็น ข้อมูลพื้นฐานนะครับนำเข้าสู่การ ปรับปรุงพรรค disrupt พรรคต่อไปนะครับคือนั่นคือสิ่งที่ได้รับจากแคนดิเดตทั้งสองท่านครับ
ค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
การบ้านที่ให้สสไปทำมาฮะให้ส่งกลับมาเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็เอาหัวหน้าตอบดีกว่านะหัวหน้า
เรา ไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่จะเป็นการเร่งรัดนะครับแต่เพียงแต่ว่าให้ทุกท่านไป เริ่ม ประเมินแล้วก็ทำเป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับก็วิเคราะห์สถานการณ์ ในพื้นที่ของตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดอ่อนจุดแข็งคู่แข่งวิกฤตโอกาสต่างๆนะครับปัจจัยที่ทำให้ มีผลต่อการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของ ตัวผู้วิเคราะห์เองนะครับ ฝากฝั่งคู่แข่งและตัวพี่น้องประชาชนด้วย เรา มอบให้กับคณะทำงานเป็นผู้ติดตามเราจะกำหนดวันเวลาที่เราจะจัดสัมมนาร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะคิดว่าให้เขาส่งก่อนที่เรา จะจัดสัมมนาที่จะระดมความเห็นตรงนั้นนะครับ
แล้วภาพการเปลี่ยนแปลงของพรรคนะฮะจะไปในทิศทางไหนฮะจะไปคล้ายกับพรรคก้าวไกลที่ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ไหมฮะหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยในรูปแบบไหนยังไงครับ
เรายังไม่ได้พูดคุยกันครับ ว่ารูปแบบที่ควรจะเป็นควรเป็นอย่างไรแต่ต้องไม่ลืมนะครับพื้นฐาน ไม่ลืมตัวตนของความเป็นเพื่อไทย นะครับ ตอบได้นะครับส่วนหนึ่งว่าคงไม่เป็นลักษณะแบบ การยกตัวอย่างแบบ ที่มัน ก้าวล้ำไปจนทอดทิ้ง ความเป็นตัวตนของพรรคเพื่อไทยมันจะต้องมีการผสมผสานกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเน้นเนี่ยใน การทำหน้าที่ในโลกเสมือนจริงกับโลกความเป็นจริงเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปนะครับ
ผมมีเพิ่มเติมจากท่านหัวหน้าเล็กน้อยนะครับในประเด็นแรกเนี่ย ในเรื่องที่ให้สสเนี่ยหรือว่าที่ผู้สมัครแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้เนี่ยให้ไปทำการบ้านนะฮะ ก็คือในเรื่องนี้เราได้มีแบบฟอร์มแล้วก็ส่งให้ทุกคนทำการบ้านแล้วส่งกลับมายังพรรคเพื่อไทยโดยเร็วหลังจากนั้นนะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะได้ประเมิน ถอดบทเรียนในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็คิดว่า ผมคิดว่าภายในเดือนนี้นะครับภายในเดือนนี้ ส่วนเรื่องที่สองนะครับว่าจะปรับแบบไหนเนี่ยขออนุญาตเสริมจากท่านหัวหน้านะครับพรรคเพื่อไทย มีรูปแบบของตนเองนะครับเราไม่เลียนแบบใคร แล้วก็เรามีอัตลักษณ์เรามีตัวตนของเราเอง นะครับเพราะนั้นขอให้มั่นใจว่านะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เราพร้อมนะครับ ในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดครับขอเพิ่มเติมเท่านี้ครับ
ค่ะ
ทั้งคุณแพทองธารและคุณเศรษฐารวมถึงผู้สมัครครับ มีการสอบถามเรื่องการเซ็น MOU เลยไหมครับ ที่เสนอข้อเสนอแนะ
เราได้นำเสนอให้ทุกท่านรับทราบในเรื่องนี้นะใน ความเป็นไปเป็นมาขั้นตอนนะครับกระบวนการวิธีการและกระสานะขณะนี้ได้นำแจ้งให้ทราบทุกท่านทราบเลยนะครับ ไม่มีใครถามเพิ่มเติมครับ
ในการที่ไทม์ไลน์เข้าสู่รัฐบาลใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ฝ่ายรักษาการบอกว่านู่นจนถึงเดือนสิงหา มันดูนานไปไหมคะ ทางเพื่อไทยได้สอบถามกกตไหมคะว่าเขาต้องรอจนถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะในการ
มันเป็นกรอบกฎหมายกำหนดนะ
ถามไทม์ไลน์ที่จะเข้าสู่ท่านเลขาได้ชี้แจงต่อที่ประชุมมีกำหนดวันเวลาชัดเจนมากท่านขยายความเลยนะครับ
ได้คือเราได้ติดตามสถานการณ์ดูนะครับว่าไทม์ไลน์ที่ควรที่ตามที่ เงื่อนเวลาตามกฎหมายนะครับ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้เนี่ยกกต.ต้องรับรอง ผลการเลือกตั้ง ทั้งหมดนะครับทั้ง 400 เขตรวมระบบปาร์ตี้ลิสต์ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรับรองแล้วเนี่ยก็จะมีการรายงานตัวต่างๆซึ่งใช้เวลาระยะเวลาหนึ่ง เราคาดว่าจะเปิดการประชุมรัฐสภาครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 24 กรกฎาคม
และพิธี
รัฐพิธีขออภัยครับเปิดรัฐพิธี ในวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับและในวันรุ่งขึ้นหลังจากเปิดรัฐพิธีแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียกประชุม
สภาผู้แทนราษฎร
สภาผู้แทนราษฎรนะครับครั้งแรกนะครับโดยมีระเบียบวาระที่สำคัญ ก็คือการเลือกตั้ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ประมาณวันที่ 3 สิงหาคม ประธานสภาก็ต้องกำหนดวาระการประชุมที่สำคัญนะครับ ก็คือวาระการ เลือกตั้ง ผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ซึ่งเราก็คาดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ ก็ขออนุญาตได้เรียนสื่อมวลชนได้เพิ่มเติมในไทม์ไลน์ในเรื่องเวลาดังกล่าวครับ
ค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอถามประเด็นเรื่องของคุณสิทธาครับ ในวันแถลง MOU ล่าสุดคุณสิทธาออกมาโพสต์ขอโทษนะครับบอกว่าถ้ามีคำถามใดที่ล้ำเส้นไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้พรรคเพื่อไทยรับคำขอโทษไหมครับ
จริงๆผม ไม่อยากจะตอบคำถามในประเด็นนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะจบแล้วแหละ เราเองไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับ แต่เราอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบถ้าเขาขอโทษเราก็ยินดีรับนะครับผมเองเนี่ย ลงมาเจอเขาผมก็ยังตำหนิต่อเขาต่อหน้าบอกว่า อย่าจะทำตัวเป็นสื่อหรือว่าทำตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ช่วยกันจัดตั้ง นะครับผมลงจากเวทีมาก็พูดคำนี้เลย จะทำตัวเป็นสื่อหรือทำตัวเป็นผู้ร่วมจัดตั้งรัฐบาล และขณะที่ คุณเองก็เป็นคนร่วมพิจารณาร่าง MOU อยู่ด้วยเนี่ย คำพูดนี้แรงพอสมควรดังทุกคนได้ยินนะครับ และที่สำคัญเนี่ย การไปเขียนต่อเติมเสริมแต่งเป็นปั้นเรื่องขึ้นมาว่ามีการ ดื่มสังสรรค์ชนแก้วนะครับ ไม่มีการพูดคุยกัน จนกระทั่ง ไปกล่าวหาว่าได้รับการ บรีฟได้รับการ บังคับชี้แนะชี้นำถึงมาพูดอันนี้เสียหายมาก นะครับถ้าเขาจะขอโทษต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเองไม่ได้โกรธนะครับแต่ว่าเราเองกำลังจะ มีส่วนร่วมสำคัญที่สุดคือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ อันนี้คือเข็มมุ่งของพวกเราที่จะต้องจับมือกัน MOU ตรงนี้มันเป็น MOU ที่ทุกฝ่ายเห็นว่าต้องทำการจับมือกันทำเข็มมุ่งตรงนี้ก็มันคือมัดกันแน่นอยู่แล้ว ผมก็พูดตลอดครับว่าเรายอมรับในมติของ มหาชนที่เขามอบให้ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเสรีประชาธิปไตย การที่เราไม่จับมือกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันแยกกันลำบากมาก เราต้องยอมรับอนัตนี้นะครับนี่ก็เพียงแต่เจตนารมณ์อย่างนั้นนั่นเอง ยินดีครับให้มีการขอโทษเราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแล้วก็อยากให้เข็มมุ่งเรามันประสบผลสำเร็จ ถ้ายังมีเงื่อนงำเงื่อนไขอยู่ผมก็ประกาศผมไม่สบายใจนะสำหรับการที่จะร่วมงานกับคุณสิทธา ผมพูดอย่างตรงๆนะผมก็ไม่สบายใจ ยกเว้นแกนหลักเขาบอกพรรคของคุณสิทธา6เสียงมีความสำคัญผมก็อาจจะมานั่งดูตัวเองว่าผมสำคัญหรือเปล่าด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตจริงๆผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมแปลกใจนะครับว่าทำไมคุณสิทธาเนี่ย
เป็นแต่งเอง
ไม่พูดในที่ประชุม MOU ของทุกพรรคการเมือง8พรรคตั้งแต่ที่เราประชุมกันให้ตกผลึกให้จบเสียก่อน แต่มาเลือกที่จะมาพูดตอนที่ทุกพรรคแถลงข่าว ทั้งที่ตัวคุณสิทธาเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งด้วย
เป็นคนเสนอด้วย
เป็นคนเสนอด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยผมแปลกใจมากนะครับว่า สถานที่ที่ องค์ประชุมของ MOU นี่ยังพูดตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่เลือกที่จะไม่พูดตรงนั้นกลับมาพูด ในฐานะอื่นนะครับซึ่งแปลกใจมากครับ
นั่นหมายความว่าถ้าในอนาคตนะคะพรรคร่วมมีการ
ค่ะ
ให้ตำแหน่งคุณสิทธาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมออาจจะพิจารณา ตำแหน่งของตนเองด้วยหรือเปล่าคะ
ผมหมายความว่านี่เป็นภาระของพรรคแกนนำที่เขาจะต้องไปทำความเข้าใจ ใช่ไหมครับกับพรรคร่วมอื่นๆโดยเฉพาะพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย ว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานร่วมกันไหม เรามาปรับมาแก้มาจูนหากันด้วยดีได้ไหมมันก็น่าจะเป็นการนำเขาอย่างนั้น ถ้าเขาพูดจบผมก็จบผมไม่มีประเด็นครับแต่ถ้าไม่พูดเนี่ยยังปล่อยปละละเลยอย่างนี้ผมก็ไม่สบายใจผมหมายถึงอย่างนั้น